ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ วันนี้วัน ที่สอง พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ดนะครับพาพี่น้องมาตรวจ แปลงนานะครับ แปลงนาที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ เป็น ข้าวเหนียวนะครับน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ ข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ หว่านเมื่อวันที่สิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับโดยวิธีการ นาหว่านน้ำตม นะครับ พื้นที่ หนึ่งไร่นะครับ นะครับ ไปซื้อพันธุ์ข้าวปลูกมาจากร้านค้านะครับ น้ำหนักยี่สิบห้ากิโลกรัม นะครับ ตรงข้างถุงก็เขียนว่าข้าวเหนียวเขี้ยวงูทองครับพี่น้องนะครับ แต่ไป แต่ว่าเป็นไอไปดูใบปะนะครับ ที่มาจากถุงข้าวก็จะบอกระบุ สถานที่ผลิตนะครับ รวบรวบรวมพันธุ์นะครับ ก็คือมาจาก วิสาหกิจชุมชน นะครับอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ซื้อมาตอนนั้นราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาท น้ำหนักยี่สิบห้ากิโลนำมาแช่น้ำไว้ ไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็นำขึ้นมาไว้บน บกนะครับ อีกสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ เมล็ดข้าวก็สิ หนึ่งนะครับ มันก็สิมีหนออ่อนครับพี่น้องนะครับ แล้วก็จะมีรากนะครับ แล้วก็ รด นะครับ สำหรับแปลงนา เฮาเองนะครับ รอบแรกนี่ช่วงเดือนเมษายนเฮาก็เอารถ นะครับ เอารถไถมาลาก ผ่านเจ็ดไว้แลกก่อนพี่น้อง แล้วก็ช่วงประมาณต้นเดือน มิถุนาก็สูบน้ำเข้าแปลงนานะครับทำการ ปั่นนารอบแรกนะครับ ทิ้งไว้ นะครับสามวันแล้วก็มาปั่นรอบที่สองพี่น้องแล้ว นะครับ แล้วก็ทำการปรับนาแล้วก็แช่น้ำไว้ นะครับ น่าจะสองคืนนะพี่น้อง แล้วก็รดน้ำออกจากแปลงนาแล้วก็น้ำเขาปลูกที่เขา เตรียมไว้นะครับ มาวางลงในแปลงนานะครับ พอดีพื้นที่มัน มีประมาณ หนึ่งไร่พี่น้องนะครับหนึ่งไร่ มันพอกระเทือนนะครับ เสียดายเขาปลูกก็เลยหว่านเบิดเลยพี่น้องนะครับ หว่านเบิดเลยยี่สิบห้า ยี่สิบห้ากิโลกรัมนะก็เลยเป็นมันอัดมันออกที่หนาเนี่ยพี่น้องครับนี่ผมว่านะครับ ถ้าพี่น้องที่ว่านนะผมก็แนะนำว่าให้ ถ้าเกิดมักบางๆ แต่กอดีว่าเปลืองปุ๋ยก็ใช้สิบห้ากิโลกรัมนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องอยากได้แบบ หนานิดนึงก็ให้ให้ใช้อัตราที่ นะครับ ยี่สิบกิโลกรัมต่อไร่ได้พี่น้องนะครับ ลักษณะเมล็ด ของ นะครับ ข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดเทียบกับ นะครับ ข้าวเหนียวกกหก ลักษณะเมล็ดของเขาเนี่ยจะนะครับ ผมดูแล้วเนี่ยคล้ายๆกันพี่น้องคล้ายๆกันนะมาเทียบเบิ้งอีหลี จริงๆแล้วนะครับนะครับเมล็ดอาจจะยาว และใหญ่กว่าของ ข้าวเหนียวกกหกนะครับ แต่ว่าจุดที่แตกต่างกันก็คือเวลาเขาเอาเมล็ด มาแกะออกในพี่น้องนะครับที่เห็นความชัดเจนว่าเมล็ดข้าวของข้าวเหนียวกกหกนี่ มันจะยาวกว่าเด้พี่น้องมันนะครับมันจะยาวกว่า อ่าข้าวเหนียวกกหก นะครับ แต่ว่า จุดที่แตกต่างอีกหนึ่งก็คือเมล็ดข้าวของข้าวเหนียวกกหกเนี่ย มัน มันมันจะมีสีขาวกว่าพี่น้องนะครับ แต่ว่า ของน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดเนี่ยมันจะเป็น สีขาวขุ่นกว่านะพี่น้องนะครับ สีขาวขุ่นขุ่นกว่า นะครับ แต่ที่แตกต่างก็คือนะครับ ทั้งเม็ด อ่าข้าว ครับ ทั้งเม็ด มาดูข้าวครับผม มาดูข้าว ครับผมมาดูข้าว ก็อีกบ่จักมือครับเนี่ยเบื้องล่างมันเหลืองมันเหลืองไอ้หลายนะครับเนี่ย ครับครับอีกบ่จักมือนี่แหละครับ ครับอีกนิดนึงนะอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับนะ ครับอีกสักอาทิตย์หนึ่งครับ ครับครับสักอาทิตย์หนึ่ง ครับมาวันที่แปดนี่แหละครับไอ้ เสียแขนนัดไว้วันที่แปด นะครับ สีของเมล็ดข้าวนะครับ ถ้าจะเป็นของกกหกนี่สีเขาจะออก นะครับ จะออกเหลือง ออกเหลืองสีทอง นะครับ สวยพี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดเนี่ยมันจะออก สีเข้มกว่าได้พี่น้องนะครับนะครับ สีเข้มกว่าสีของน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดเนี่ยสีเปลือกข้าวมันจะเข้มกว่า แต่ว่าของกกหกเนี่ยมันจะออกสีออกเหลืองๆนะครับ พี่น้องเหลืองๆทอง นะครับ นี่คือความแตกต่างที่ผมสังเกตได้เลยพี่น้องนะครับนี่ นะครับ อายุข้าว นะครับ ร้อยสี่สิบห้าวันนะครับ นะครับรดน้ำออกจากแปลงนาแล้วก็หว่าน นะครับหว่านในวันที่ สิบ มิถุนายน นะครับสองห้า หกเจ็ดครับพี่น้องนะครับ ตอนประมาณข้าวอายุ เดือนกว่าๆนะครับทำการใส่ปุ๋ยรอบแรกเป็นปุ๋ยสูตร สิบหกยี่สิบศูนย์นะครับ จำนวน สองเป้ แต่ประมาณ เป้ละยี่สิบกิโลกรัมก็นะครับสองเป้ก็ นะครับสี่สิบกิโลกรัม พอตอนเก้าสิบวันก็ใส่ปุ๋ยรับรวงสูตรสิบห้าห้ายี่ห้า ใส่เบิดสอบได้พี่น้องนะครับห้าสิบกิโล ห้าสิบกิโลกรัมนี่ครับ มันก็เหลืองหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็ยังมีเขียวอยู่ก็เลยว่า วันที่แปดนะครับนี่ วันที่แปด จึงก็จะเกี่ยวนะครับ ถ้าเกิดนับ จากวันที่ ข้าวออกรวงนะครับ ข้าวออกรวงนะครับ ก็คือออกทั้งแปลงนะพี่น้องเวลาเหลียวไปแล้วมัน นะครับข้าวออกรวงทั้งแปลงชัดเจน ก็นับออกรวงวันที่สิบสี่ สิบสี่พฤศจิกายน เอ่อ สิบสี่ตุลาคมนะครับสิบสี่ตุลาคม มาฮอดมื้อนี้กะ นะครับประมาณ สองอาทิตย์แล้วพี่น้องหลังจากที่ข้าวออกรวงนะครับเนี่ยนะครับ หลังจากที่ข้าวออกรวง นับจริงๆก็นะครับ น่าจะสิบเจ็ด เนี่ย สิบเจ็ดสิบแปดวันแล้วพี่น้องเนี่ยสิบเจ็ดสิบแปดวันหลังจากที่ข้าวออกรวง นะครับกำหนดการที่เขาว่ากันไว้คือ ประมาณยี่สิบห้ามือเขาที่ได้เกี่ยวนะพี่น้อง รดน้ำออกจากแปลงนาตอนข้าว ออกรวงแล้วสิบห้าวันเอาน้ำที่ขังอยู่ในแปลงนาออกเลยครับนี่ นะครับ ปรากฏว่าข้าวมันก็จะแก่สุกไวเพราะว่าข้าวมัน นะครับ มันหว่านโดนพี่น้องหว่านเตรียมตัวตั้งแต่พุ่นนะครับต้นเอ่อ วันที่สิบมิถุนายนนะครับตอนนี้ก็ร้อยสี่สิบห้าวันแล้วมันมาพี่น้องครับเนี่ย นะครับความสมบูรณ์ของเมล็ดข้าว นะครับกับข้าวที่หว่าน นะครับ ปลายเดือนกรกฎาคมจะพี่น้องนะครับความสมบูรณ์ของเมล็ดข้าว ต้นข้าวมันบ่คือกันเด้พี่น้องครับนี่อันนี้เขามีเวลาเตรียมตัวโดน นะครับมีเวลา เตรียมตัวโดน เนี่ยเห็นไหมพี่น้อง บางส่วนมันก็ยังออกเขียวๆอยู่ครับนี่ นะครับนี่เขียวๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อกี้ยายหรือผ่านมาเห็น ครับเราก็ว่าให้มันแก่ดีๆท่านครับก็จะแม่นความเราอยู่พี่น้องก็สักอาทิตย์หนึงครับนี่ แต่ว่าดูโดยรวมก็ เหลืองหลายอยู่พี่น้องครับนี่มีเหลืองปนเขียว เลยแนะนำพี่น้องว่า ถ้าพี่น้องที่ว่านเขา นะครับพันนี้นะครับแนะนำว่า นะครับว่านสัก ยี่สิบกิโลสิบห้ายี่สิบกิโลไร่พี่น้องคันมัก บางๆกับสิบห้า คันมักหนาแน่ก็ยี่สิบนะครับว่านยี่สิบห้า นะครับมันหนาแน่ นะครับพี่น้องนี่หนาหนา นะครับ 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 เดี๋ยวมาลุ้นตอนเกี่ยว ตอนเกี่ยวข้าวน้ำกันครับพี่น้องครับนี่ พี่น้องหลายๆคนที่เฮ็ดข้าวพันธุ์นี้ มันก็มีเสียงสะท้อนมาจากหลายมุมพี่น้องนะครับ บางคน ก็ว่ามันเป็นโรคนะครับ มันเป็นโรคพี่น้องนะครับ เป็นโรคฉีดยา นะครับ ผมเข้าใจว่าหนึ่ง นะครับ น่าจะเป็นการใส่ปุ๋ยยูเรียนะพี่น้องเพราะใส่บ่ค่อยขึ้นก็เลยใส่หลายเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นใบมันอ้ว ใบมันอ่อนเฮ็ดให้โรคแมลงมันลงเลยพี่น้อง นะครับ เพราะว่า นะครับ สองก็คือเรื่องนี่แหละพี่น้องเรื่องหญ้านี่แหละนะครับ นะครับ บางคน ใส่ปุ๋ยอาจจะบ่พอความต้องการของเขานะพี่น้องมันเลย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 บ่ขึ้น นะครับบ่ขึ้น ปั๊บ ช่วงหลังมาหญ้ามันก็ขึ้น พอหญ้ามันขึ้นแล้วทีนี้ฉีดยาอย่างใดก็บ่ตายพี่น้องนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่จะเฮ็ดข้าวพันธุ์นี้ให้ศึกษาให้ดีพี่น้อง นะครับ บางคนก็บอกว่าสู้หญ้าบ่ไหวก็คือ นะครับเฮาคุมหญ้าบ่ค่อยดีพี่น้องเสร็จแล้วสิมาฉีดยาฆ่าหญ้าหลังจากผ่านไปเดือนนึงแล้วเนี่ยมันบ่ค่อยตายพี่น้อง พอฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วนี่ ข้าวมันชะงัก นะครับชะงักพี่น้องเอ้ยนะครับผมก็ผมก็แค่ฉีดยาฆ่าเขียดเอา เอ็ม ซี พี เอ ก็ว่าเป็นยาอ่อนมันฉีด ปรากฏว่ามันนะครับเหลืองทั้งแปลงพี่น้อง นะครับเหลืองเหลืองเบิดทั้งแปลงเลยนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำ พี่น้องก็คือฉีดคุมเลนแล้วก็ ฟ้าเอาน้ำใส่แล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ให้เขามันขึ้นนะพี่น้องนะครับ แล้วก็คุมน้ำให้ได้ นะครับเฮ็ดแบบเขาเหนียวก็คงเขาบ่ได้ ฉีดยา คุมเลนแล้วก็มาฉีดขาเขาแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่มันบ่เป็นหยังได้พี่น้อง แต่พอเป็น น่านห้าเก้าบทสิบแปดหรือว่ากกหกเตี้ยพี่น้อง นะครับ แห้งฉีดยาแห้งชะงัก นะครับชะงักปั๊บก็ต้องเฝ้าเอาปุ๋ยมาใส่อีก ปุ๋ยใส่ จากเคยใส่สอบหนึ่งของ ข้าวเหนียวกกหก ใส่ได้หาไรถ้าเกิดพี่น้องมาเฮ็ด ข้าวพันธุ์นี้เนี่ย ปุ๋ยยูเรียสอบหนึ่งใส่ได้แค่ประมาณสามไร่ได้พี่น้อง นะครับใส่ได้ประมาณสามไร่ นะครับ เนี่ยพี่น้องคือข้อแตกต่างปัญหาที่ผมเห็น ในการทำข้าวเหนียวกก กหกเตี้ยหรือด้านห้าเก้าเบอร์สิบแปดเนี่ยพี่น้อง นะครับผมก็ยังลังเลอยู่พี่น้องว่าปีหน้าเนี่ย นะครับพื้นที่ ที่เป็นส่วนของนาทามเนี่ยที่เพิ่ม นะพื้นที่ปลูกบ่พี่น้องเพราะว่าเขากกหกมันล่มพี่น้อง นะครับ ไปเห็นแล้วโอ้ยนะครับเขาล่ม เนี่ยพี่น้องเห็นดูดิ ลมพายุพัดเข้ามาครับบ่มีย่านครับนี่บ่มีลม สำคัญอีกหนึ่งก็คือผลผลิตต่อไร่มันสูงแล้วก็สอง นะครับ ราคา ราคาที่พ่อค้าเพิ่นซื้อนะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เว้าเรื่อง ไอ้น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดได้พี่น้องเพิ่นว่ากกหกเตี้ยพี่น้องนี่นะครับ เพิ่นให้ว่าข้าวเหนียวกกหกแต่ว่าเป็นพันธุ์เตี้ยนะครับเนี่ย ราคาเดียวกันกับกกหกใหญ่อะพี่น้องราคาเดียวกันเลยนะครับ ตอนนี้ราคาที่ซื้อใน ข้าวแห้งนะพี่น้องนะครับ ถ้าเป็นข้าวเก่าตัวนี้อยู่ที่สิบ สิบสามบาทแล้วพี่น้องตัวนี้ สิบสามบาทเพราะฉะนั้นถ้าเป็นข้าวไหม้เนี่ย ถ้าห่อไปตากแล้วค่อยขายเนี่ยมันผมว่าก็น่าจะราคา บ่ต่ำกว่าสิบสามบาทดอกพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะมารายงานพี่น้องเบิ้งนะครับผมจะไปตากก่อนค่อยค่อยสิขาย พี่น้องลักษณะเมล็ด เมล็ดพันธุ์ข้าว เมล็ดพันธุ์ข้าว ก็คาดเอาไว้เสาร์อาทิตย์หน้าพี่น้องจะได้เกี่ยวนี่ ให้มัน หลายคนก็ท่านเห็นสภาพนี้แล้วก็ว่า พอเกี่ยว นะครับแต่ว่าบางคนเพิ่นนัดวันที่ห้าท่านพี่น้องรถเกี่ยว เฮ็ดประมาณเดือนมิถุนาคือกันนี่แหละนะครับ นัดนัดนะครับเห็นรถเกี่ยวเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิ ลงเกี่ยวข้าวเหนียวกกหกเตี้ยเนี่ยพี่น้องนี่ อยู่หน้าหน้าเก้าเบอร์สิบแปดเนี่ยนะครับ วันที่ห้ามื้อนี้วันที่สองแล้วอีกสามมื้อพี่น้อง อีกสามมื้อน่าจะเป็นฤดูลงเกี่ยวข้าวเหนียว นะครับกกหกเตี้ยหรือหน้าหน้าเก้าเบอร์สิบแปด เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ ลักษณะเมล็ดก็เริ่มเหลืองหลังจากรดน้ำ ไปแล้วสามมือสี่มือครับนี่พี่น้องเหลือง นะครับ ข้าวมันแก่แล้ว เนี่ยพี่น้องพับพึ่ง พับพึ่งให้พี่น้องเบิ้งพี่น้องเห็นสังเกตบ่นี่ มันจะมีที่มีเขียวอยู่ สองสามเม็ดอยู่ตรง โคนล้วงหน่อยพี่น้องเห็นบ่ครับนี่นี่ นั่นน่ะที่มีเขียวอยู่แค่เนี่ยพี่น้องสองสามเม็ดแล้วที่เหลือเนี่ย ส่วนมากมันก็สีสีเหลืองนี่ครับนี่เห็นบ่ครับ นี่ครับนี่นี่ นะครับระยะที่ ควรจะเกี่ยวที่สุดก็จะเป็นระยะนี้แหละพี่น้องพับพึ่งก็คือ นะครับ ปัญหาเรื่อง พับพึ่งก็คือหนึ่ง เขามันบ่ล้นพี่น้องเกี่ยวระยะพับพึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดหรือรอให้มันเหลืองเบิด แล้วค่อยเกี่ยวเนี่ยพี่น้องนี่เขามันจะ ร่วงล้น นะครับ ร่วงล้นหลายนะพี่น้อง นะครับ เขามันแก่ไปแล้วแหละพี่น้องครับนี่ดูครับนี่เอา เนี่ยพี่น้องอย่ารอมันเหลืองคักเหลืองแน่พี่น้องเอาไปตากมันก็ นะครับ เอาไปตากมันก็แห้งคือเก่าพี่น้องเหลืองคือเก่า นะครับเอาแบบพอดีพอดีเบิ้งส่วนมากว่า เขามันไปทางเหลืองบ่พี่น้องให้มันเหลืองเบิดทุกห่วง นะครับทุกกอ มันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องเขาต้องเบิ้งส่วนมาก นะครับเบิ้ง เราต้องเบิ้งเขาส่วนมาก ว่ามัน อยู่ในสภาพใดพี่น้องมันเหลืองบ่ไหนพี่น้องนะครับ สิไปถาส้มเขียวๆน้อยเดียวบ่ได้พี่น้องต้องเบิ้ง เขาส่วนมากไปทางเหลืองบ่นะครับเนี่ย นะครับเนี่ย เนี่ยพี่น้องเขา เหลือง คาดว่าอาทิตย์หน้าแหละพี่น้องเอาดีบ่ดีบ่ฮอดซ้ำนี่ นะครับนี่ถ้าเกิดเป็น เขาหน้าปังเกี่ยวไปร้านเนี่ยปานนี้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยสภาพนี่ เนี่ยครับเหลืองๆปนเกี่ยวที่แหละเกี่ยวแล้ว นี่เป็นเขาหน้าปีเขาก็เลย ร้อนนิดนึงพี่น้องให้มัน ให้มัน ให้มันแก่ดีๆครับ ให้มันแก่ดีๆพี่น้องนี่นะครับ ให้มัน ให้มันแก่ดีๆนะครับ นี่ครับ นี่พี่น้องมาดูรวงข้าว นะครับสวยงาม นี่ครับพี่น้องเอา นะครับ นับถอยหลังพี่น้องวันนี้ร้อยสี่สิบห้าวันละ ขวามือนี่คือข้าว นะครับข้าวสองสั้นพี่น้องนะครับสูงๆเนี่ยคือข้าวเหนียวกกหก นะครับด้านล่างเนี่ยคือข้าว กกหกเตี้ยนะหรือด้านห้าเก้าบวกสิบแปดพี่น้องนะคือว่าข้าวสองสั้นนะครับ ผสมกันว่านนะพี่น้องนะครับอาจจะโดยความตั้งใจ ของเจ้าของนาน้ำแน่หรือ เปียวพันธุ์ข้าวปลูกน้ำเพิ่นมามันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะพี่น้องก็เลยเอามาหว่านมันก็เลยเป็นข้าวสองสั้นนะครับ เนี่ยพี่น้องนี่ดูดิ นะครับมาดูมาลุ้นผลผลิตนะครับพื้นที่หนึ่งไร่ ใช้พันธุ์กระปุกยี่สิบห้ากิโลกรัมนะพี่น้อง รอบแรกใส่ปุ๋ยสิบหกยี่สิบศูนย์ รอบที่สองใส่สิบห้าห้ายี่สิบห้า มันจะเป็นยังไงพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาลุ้นเบิ้งน้ำกัน นี่ครับ นี่พี่น้องโอ้ห่วงพี่น้องไอ้นี่นี่ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ที่พี่น้องเด้อนะครับเราจะต่อไป นะครับนี่ นะครับมาดูสำรวจรวงข้าวข้าว นะครับกกหกเตี้ยหรือน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดพี่น้องอายุร้อยสี่สิบห้าวัน นะครับคาดเอาไว้ว่า สักอาทิตย์หนึ่งพี่น้องเนี่ยที่เกี่ยว แต่ไม่รู้ว่าที่ฮอดว่าพี่น้องเอ้ยเนี่ยนะผมเบิ่งแล้วมันก็มีเขียวปนเหลืองอยู่ ให้มันแก่ดีๆอีกอาทิตย์หนึ่งพี่น้องเอ้ยเหลืองเบิดทั้งแปลง นี่ครับค่อยเกี่ยว บางคนเขาก็เกี่ยวได้พี่น้องเนี่ยเขาบ่รอได้เนี่ย เดี๋ยวให้ทีมงานรถเกี่ยวมาเบิ่งก่อนว่า นะครับเกี่ยวได้บ่หรือไหนพี่น้องเนี่ยนะครับทีมงานเสียแขกมาเบิ่ง นะครับนะแปลงนี้ ยังเขียวอยู่พี่น้องครับเนี่ย เห็นอาจจะดึงน้ำเขาอีกแปลงหนึ่งหาดมั้งนี่ ของเขาเนี่ยพอแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับนี่ ดูรวงข้าวพี่น้องนี่เอาเอานี่ โอ้พี่น้องเลยนี่ นะครับลักษณะเมล็ด เมล็ดของเนี่ยพี่น้องเทียบกันเบิ้งผมเทียบเบิ้งให้แล้วกกหก เม็ดคล้ายๆกันนะพี่น้องเนี่ยคล้ายๆกันนี่คือกกหกสูง นะครับกกหกสูง นะครับ อันนี้ เนี่ยพี่น้องกกหก เตี้ยหรือหน้าหน้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ เม็ดคล้ายๆกันพี่น้องแต่ว่าสี สีข้าว ของเม็ดกกหก จะมีสีเหลืองสวยงามพี่น้องนี่เห็นไหมครับเหลือง เหลืองเหลืองสวยงาม นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดพี่น้องมันจะสีเข้มกว่านะครับ สีของเม็ดข้าวเปลือกมันจะเข้มกว่านะครับพี่น้องเนี่ย สีมันจะเข้มกว่านะครับนี่ สีมันจะเข้มกว่า นะครับ เนี่ยพี่น้อง หลังจากที่แกะเมล็ดเบิ้งถ้าเกิดเป็นกกหก แกะออกรอบมันที่มีสีขาวจั๊วก็ได้พี่น้องถ้าเป็นหน้าห้าเก้าเบอร์สิบแปดเนี่ยมันที่ออกขาว ขาวขุ่น นะครับออกเป็นทางขาวขุ่น นะครับนี่คือข้อแตกต่างที่ผมสังเกตเห็นแต่ว่าขนาดเม็ดคล้ายๆกันพี่น้อง บางทีก็ที่มองว่ากกหก เม็ดมันที่ สั่นกว่าเด้อพี่น้อง สั่นกว่า เม็ดที่น้อยกว่าของน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดได้พี่น้อง นะครับ ที่สังเกตเห็น นะครับ เนี่ย พี่น้องดูสวยมากก็เริ่มเหลือง นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปตากสักสามแดดพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะ ทำคลิปให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณครับ